โอเคครับ เดี๋ยวคลิปนี้ผมจะมาสอนเล่นคีร่าสอนแนวทางการเล่นแล้วก็การเดินเกมกันนะครับผม คลิปนี้ผมก็มากับดอเรียนะครับ วันนี้ผมก็จะมาสอน combo โหดๆสำหรับคีร่าด้วยเลยนะครับผมก็คือคีร่าดอเรียนะ combo นี้เนี่ยเป็น combo ที่ค่อนข้างจะโหดมากเลยในต้นเกมนะครับผมเพราะว่าเราจะให้ดอเรียเนี่ยเรียน ulti ให้เราในช่วงต้นเกมนะเราจะใช้ ulti ได้สองรอบนะครับผม
ถึง
นั่นก็คือเราจะเล่นได้รัวๆเลยนะ
ของแม่จังเลย
มาเดี๋ยวเกมนี้ผมจะเล่นให้ดูนะครับ ก็สามารถเอาไปเล่นตามกันได้นะครับ สามารถแบก rank คอม rank คอนต้นได้ง่ายมากๆเลยนะ combo นี้ เริ่มเกมมาก็ฟาร์ม blue ก่อนเลยนะครับเหยียบหนึ่งไปแล้วก็กด punish ได้เลยนะ
No, no, no.
ตี creep ตัวนี้เสร็จก็ขึ้นมาตีตัวเล็กข้างบนนี้อีกตัวหนึ่งนะครับ
ไม่ต้องตกใจ ท่านคือคนที่พิเศษที่สุดของข้า
ใครที่กำลังจะเติมเกมผมขอแนะนำเว็บนี้เลยครับ ขั้นเทพ มีเกมยอดฮิตมากมาย ไม่ว่าจะเป็น Free Fire หรือ rov แม้กระทั่งบัตรเติมเกมออนไลน์เขาก็มีเหมือนกัน บริการไว สะดวกปลอดภัย คุ้มค่า ต้องเว็บเติมเกมขั้นเทพเท่านั้นครับ โอ้ buff แดงผมโดนเวทนะมาจ้าเขาน่าจะมาเวท
อยากรู้จังว่าอะไรจะเกิดขึ้นต่อ
buff แดงนะครับผมเขาน่าจะตี blue แล้วก็เข้า timing red ผมแล้วก็กลับเลนตัวเอง ข้างล่างน่าจะเล่นได้นะครับผมวิวสี่พอดี
เจ้าซ่อนนะ
อ่า flicker ไปแล้ว อย่างนี้น่าจะร่วงนะ สบายนะครับ เรามีสอง skill โอเค แต่ first blood มานะครับ ถือว่าคุ้ม
อืม
combo keera คร่าวๆแบบ basic เลยก็เหยียบหนึ่งไปก่อนแล้วก็ skill สองตีตีตีนะครับผมแล้วก็กด skill หนึ่งอีกรอบหนึ่งนะ จะเป็น combo ที่แรงที่สุดของคีร่าแล้วนะครับผมรองลงมาก็จะเป็น skill สองแล้วก็ skill หนึ่งตีตีตีนะ combo นี้จะใช้สำหรับการที่เราตามศัตรูไม่ทันนะครับ หรือว่าศัตรูอยู่ระยะไกลเนี่ยแล้วก็สามารถใช้ skill สองเนี่ยเพิ่มระยะไปแล้วก็ skill หนึ่งเหยียบโดดได้นะ
อะไรขึ้นกับคนที่มายุ่งระหว่างข้า
แล้วเปิด Dark Slayer เลยนะครับ ยังไงเราไปมังกรไม่ทันอยู่แล้วนะ เพราะว่า mage เราร่วงด้วยนะครับ mage กับ carry เราร่วงอ่ะ ยังไงถ้าเราไปทันเนี่ยเราก็สู้ fight ไม่ไหวนะ โอ้โหเดเวทเข้ามานี่นะ โฟกัส Dark ก่อนนะครับ โอเค ได้ object ก็พอละ
ได้อะไรก็ต้องได้
อุ้ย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 โอเค รอดอยู่ กลับไปฟาร์ม timing เราเหมือนเดิมนะครับ แต่ blue ผมน่าจะไปแล้วนะ มาจ้าน่าจะเอาเวท blue ผมไปแล้ว เพราะเมื่อกี้ผมโผล่ dark นะครับ เขาก็รู้แล้วว่าผมอยู่ตรง dark เพราะว่า ตรง timing มังกรนั่นเขาไหลมา buff ฟ้าผมง่ายมากๆเลย ดอเรียทีมผมก็เลเวลสี่แล้วนะ เดี๋ยวเล่น combo ได้แล้วนะครับ เลนบนเทลอยู่คนเดียวนะครับ เดี๋ยวเราต้องไปช่วยนะ ไม่งั้นโดนโหมนะ เดี๋ยว creep เข้าละ
ของแม่จังเลย
ulti ผมประมาณสามวิ ฮายาแดดไปแล้วด้วยอ่าหมึกเปิดติดแล้วครับ
เจ้าซ่อน
หมึกโลด้วยนะ จุ๊บสวยมาก รอดยากครับแบบนี้กด ulti ไปต่อเลยนะเห็นไหมครับพอกด ulti ปุ๊บ skill เราก็จะรีนะ skill หนึ่งกับ skill สองของมันก็จะรีนะครับคือมันจะแบบรี skill เรื่อยๆเลยนะ skill หนึ่งกับสองอะ ถ้าเล่นพิวๆหน่อยก็จะเล่นได้แบบเรื่อยๆเลยนะครับแบบ skill หนึ่ง skill สองแล้วก็รอให้เกจ ulti หมด พอเกจ ulti เราหมดปุ๊บ skill หนึ่ง skill สองแล้วก็จะรีแล้วก็กดใช้ skill หนึ่ง skill สองอีกรอบหนึ่งแล้วก็ให้ดอเรียรี ulti ให้เรามันก็จะรีอีกรอบหนึ่งคือมันก็จะรีได้เรื่อยๆเลยนะ รอเรา wave กลางครับ mage เราอยู่บนนะ wave กลางสามตัว ปึ๊บ กับฟาร์ม timing เลสเหมือนเดิมครับผม เลนล่าน่าจะไหวอยู่นะ
ขอ
buff แดงผมโดนเวทเดี๋ยวแฮะมาจ้าเข้ามาเวท buff ผมรัวๆเลยนะ ตรงกลางมีนาตาย่านะครับน่าจะเกี่ยวเอาได้
อยาก ป้อมเลน Dark ของเรา
เหยียบโดน โอเคครับเขาเสีย flicker ละเสีย flicker ก็ไม่เป็นไรครับดอเรียยังไม่ได้รี ulti ให้ผมนะเดี๋ยวรอดอเรียรี ulti ให้ผม เดี๋ยวไปเล่นเลยบนต่อรอครับเราไม่ต้องรีบโผล่นะ โอเคเล่นได้ละ
กำลังไปหานะ
อ่าจุบโดนอย่างนี้ก็เรียบร้อย รอยาครับตีโอเค มาจ้าเขาหายนะครับเราเล่นต่อมาได้นะเดี๋ยวมาจ้าเข้ามาเติม เอ๊ะเขาไม่โผล่ map เลยนะมาจ้าอยู่ blue ผมแน่เลย โอ้ยน่าไงผมว่าแล้วอยู่ blue ผมโอ้โหตัวนี้มันแบบเวทแต่ blue ผมนะ เอาดิเพื่อน โอ้ยไม่ได้นะผมเวนติ ไอตัวนี้มันเวทแต่ buff ผมเลยนี่หว่ามันแบบไม่มา gank กับเพื่อนเลยนะเข้าแต่ป่านะ ไม่ได้แล้วเดี๋ยวผมต้องไปเอา buff มันคืนแล้วนะ ถ้ามันเวทเราแล้วก็เวทคืนนะครับเวทมาเวทกลับ
เจ้าซ่อนนะ
ฉี่เขาอยู่บนนะครับเราตี blue เสร็จแล้วก็ไปทำ wave ล่างอย่างนี้ได้ป้อมล่างฟรีแน่ๆเลยนะเพราะว่าฉี่เขาอยู่บนไงก็มาไม่ทันนะครับเราเคลียร์ไว้เลย
An ally has been defeated.
รอตีป้อมครับ เทลเราโดนนะ เดี๋ยวตีป้อมเสร็จก็ทำอีก wave หนึ่ง
กลิ่นอาย
Your team has destroyed a tower.
ไม่ต้องตกใจ
ฉี่เขาโผล่ล่างละน่าจะมีมาจ้าด้วยนะ นี่ไงมาจ้า มาจ้าอยู่ timing blue
กำลังไปหานะ
เดี๋ยวเราไปฟาร์ม timing เราก่อนนะ เล่นบนยังไม่แตกนะครับเดี๋ยวเราไปเล่นข้างบนเลย
Dead wrong.
เล่นบนโผล่แล้วสามตัวนะครับเมื่อกี้เวลาเล่นป่าพยายามดู minimap ดีๆนะครับ รอนะฉี่เขายังไม่ผลัก
ขอกอดหน่อย
เรามาจ้า ulti นะครับเขายังไม่ ulti เราใส่แม็กไม่ได้นะ โอเค ulti แล้วอย่างนี้ล่วงนะการันตีตายนะครับโอเคมีดอเรียรีตีให้อยู่ ผมยังไม่ได้ใช้นะ เรากด skill ให้หมดก่อนโอเค หลบครับมุดกำแพงไว้มุดกำแพงไว้หลบเราสวนครับเหยียบหมึกทำเหมือนว่าเราเหยียบหมึกไปแล้วจริงๆแล้วเรารอเหยียบไฮยาเตะโอเคกดแข็งหลบช็อตเมื่อกี้เนี่ยคือเป็นช็อตที่เกณฑ์ ulti ผมกำลังจะหมดนะผมก็พยายามกด skill หนึ่งแล้วก็ skill สองหลบนะฮายามันก็คิดว่าผมนี่ skill หมดมือแล้วนะครับมันก็เลยแบบกล้าเล่นนะจริงๆแล้วหลอด ulti ผมรี skill หนึ่ง skill สองก็กลับมา reset cooldown ใหม่นะครับ กด skill หนึ่งไปก่อนตามด้วย skill สองตีตีตี skill หนึ่งย้ำเรียบร้อย combo basic ก็ประมาณนี้เลยนะครับ ทีมเขาตุยสองตัวนะแล้วก็เปิดมังกรได้เลยนะครับฮายาเขาเพิ่งเกิดเมื่อกี้ น่าจะมาไม่ทันหรอกนะ ไว้เราติด curse ด้วยเปล่าผมเพิ่งเห็น ถ้าติด curse อย่างนี้เราตีช้านะครับ ต้องลากมังกรออกมานะไม่งั้นเดี๋ยวโดนลัด โอ้โหมันเห็นละ เพื่อนรีบมาช่วยหน่อย
อยากรู้
ทันไหมวะ
อะไร
หมึกสาดครับหลบหลบสาดนะ เรากด punish โอเค อุ้ยมันจ่ายกด ulti แล้ว ส่วนได้เนี่ยเราเรียกของมี ulti อุ้ยมันหลบ หลบมันหลบมันหลบผมมี ulti รอบหนึ่ง
กำลังไปหานะ
เรียบร้อยครับอย่างนี้ลดยากในป้อมบนต่อด้วยเมื่อกี้ผมรีบกด ulti ไปนะเพราะว่าเกจ ulti ผมเนี่ยกำลังจะหมดนะครับถ้าเกจ ulti ผมหมดเนี่ย cooldown ผมก็จะรีนะ skill หนึ่ง skill สองแล้วผมก็จะใช้ skill หนึ่ง skill สองอีกรอบหนึ่งแล้วผมก็จะใช้ ulti อีกรอบหนึ่งจากที่ดาเรียรีให้ผมก็จะ reset cooldown skill หนึ่ง skill สองอีกรอบหนึ่งนะครับก็จะ reset สองรอบนะ เหยียบหนึ่งกด skill สองหลบนะครับ โอเคคือ ถ้าแบบคีร่าเกิดเนี่ยมันสามารถเข้าไป dive ป้อมเขาได้ง่ายๆเลยนะครับแบบผมเลยนะเพราะว่ามันมี skill สองที่สามารถใช้หลบ damage ป้อมได้นะครับ
ไม่ต้องตกใจ
กลับไปฟาร์มทำให้เราเหมือนเดิมครับตี blue แล้วก็เข้า red แล้วก็เก็บ object แล้วก็น่าจะรวมจบได้แล้วนะครับถ้าเราได้ object Dark Slayer
Dead wrong.
แต่เกมนี้ก็ถือว่าขึ้นบ้านยากอยู่นะครับเนื่องจากเขามีหมึกแล้วก็มีนาตาย่าที่แบบเคลียร์ wave ไวเนาะ
Your team has destroyed a tower.
อันไหนตัวจริงกันนะ
Your team has destroyed a tower.
Sorry.
เดี๋ยวมายึดพุ่มตรง blue buff ตรงนี้นะครับเพราะว่าข้างล่างเนี่ย offlane เราทำ wave มาอยู่นะเราจะสามารถตัดตัวที่มารับ wave ตรงนี้ได้นะครับ ยังไงก็น่าจะเดินมาสักตัวหนึ่งนี่ไง อุ้ยผมกด skill หนึ่งไม่ติดโอเคไม่เป็นไรแก้ได้ ฉี่น่าจะตายนะครับ เรามี ulti นะเราเรียรีให้อยู่
ไปหา
เหยียบพยาโอ้ยเหยียบไม่โดนถ้าเหยียบโดนนี่ผมได้ละมุดกระแพงไว้นะครับเราจะได้ไม่โดนซีซี อุ้ยเหยียบไม่โดนแล้ว อึ๊บโอ้โหเหยียบไม่โดนเลยสามรอบไปดีกว่า เมื่อกี้ฮายาเขาไม่ได้ลำสุดนะครับถ้าฮายาเขาแบบลำสุดนี่ผมได้เหยียบโดนอยู่ไม่เป็นไรเราถอยมาเอา dark ได้
An enemy has
เฮ้ยสวยครับเพื่อนได้ฮายานะ เฮ้ยตัวนั้นได้หมดเลยเหรอ
An enemy has
เอาดี โอ้โหทีมผมได้สามเลยอย่างงี้จบเลยปะเนี่ย
Double kill.
นี่ได้จบเลยนะ
ไม่ต้อง
Your team has destroyed a tower.
wave ล่างมีนะครับ
กำลังไป
โฟกัส mage เขานะครับตัวแค wave เหยียบไปก่อนเลย อุ้ยฉี่เขาผลักแล้วเราเมียนตีอีกรอบหนึ่ง
ซ่อนๆนะ
มี wave กลางกับ wave ล่างเข้านะครับพร้อมกันสองเลนเลย ผมว่าน่าจบได้แล้วเพราะว่าตัวเคลียร์ wave ไวเขาตายแล้วนะครับนาตยา เหยียบพยา ขอตีหน่อยโอเคอุ้ยแรงมากติดขีด้วยนะเมื่อกี้ มีในป้อมล่างเนี่ย โอ้ยมาใจเกินพอดีนะต้องถอยก่อนนะครับเราไม่มี ulti นะ
No, no, no.
ยังจบไม่ได้นะครับอย่างนี้
กำลังไปหานะ
น่าจะหาเล่นได้นะ รอดู
อย่าคิดจะไปไหน
เหยียบสักตัวหนึ่ง
ซ่อนนะ
เหยียบโดนแต่มันติ โอ้โหว้าไปนู่นเลยเราเหยียบหมึกครับผมหมึกหมดละโอเคหลอดติหมดเหยียบฉี่ต่อ ได้สอง โอ้โหฉี่ไม่ตายนิดเดียว เว็บล่างชนถอยมาเอาป้อมล่างต่อ โอ้ยแต่เลือดคีปเหลือโคตรน้อยเลย เฮ้ยเราเหยียบนายาได้
นะ
อึ๊บโอ้ยเหยียบไม่โดนนะเนี่ยโอ้โหเรียบร้อยช็อตนี้โยนจัด มันตายสองอยู่ ป้อมบนกับป้อมล่างเอายังไงเพื่อนสักป้อมหนึ่ง เฮ้ยตีป้อมหน่อยป้อมบนกับล่าง โอ้โหเพื่อนแบบออกกลางเดียวเลยนะตอนนี้ไม่เอาแล้วป้อมบนกับป้อมล่าง จริงๆเมื่อกี้เราควรจะแบบได้สามทางนะครับเพราะว่าคีปเลนบนกับเลนล่างเนี่ยชนป้อมเขาหมดเลยนะแต่แบบทีมผมนี่ออกันตรงเลนกลางหมดเลยนะเมื่อกี้ก็คือไม่ได้อะไรเลยนะป้อมล่างก็ไม่ได้ป้อมบนก็ไม่ได้ เดี๋ยวขึ้นมาทำ wave บนทิ้งไว้นะครับพยายามทำ wave ก่อนบวกนะ หาเล่นได้ครับ มันจะเขา ulti ละ หาเหยียบสักตัวหนึ่งเหมือน ulti แล้ว กด auto โอ้โหมันไปเหยียบหมึกให้ผมนะเมื่อกี้คือแบบฉี่มันหลุดระยะพอดีนะครับจริงๆนะกด auto มันจะเหยียบฉี่ให้นะเมื่อกี้ ได้ฉี่มาหนึ่ง โอเคเฮ้ยเขาตายสามเขาตายสาม ทำ wave กลางก่อนนะครับพยายามทำ wave เข้าไปหลายๆเลนนะตอนนี้เรามี wave บนกับ wave กลางเข้าไปนะ โอ้โหแต่ทีมผมนี่ตุยไปสองตัวงี้จะจบได้ปะเนี่ยจบกี่โมง อย่าได้ป้อมบนอะ รอคีบเข้าเดี๋ยวผมจะพุ่งไปตีป้อมนะ น่าจะแตกอยู่นะครับปึ๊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 บโอเคโอ้ยไม่แตกเหรอโอ้โหเหลือไว้นิดเดียว เดี๋ยวต้องตีสดละ ขอทีนึง ปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอเคแต่รอดยาก โอ้โหเรียบร้อยผมร่วงโอ้ยแต่เทลผมเนียนบ้าน เฮ้ยแตกกันเนี่ย จี จี ครับอย่างนี้ คือก่อนหน้าตอนที่ผมจะไปตีป้อมบนเมื่อกี้เนี่ยผมกับเทลก็ได้ทำ wave กลางไว้ก่อนแล้วนะครับและทีมเขาเนี่ยก็เหลือเพียงแค่สองคนและสองคนทีมเขาเนี่ยก็มาสนใจผมหมดเลยนะครับจึงปล่อยให้ wave กลางเนี่ยเข้าไปชนบ้านใหญ่แบบฟรีๆเลยนะทำให้เทลผมนี่ลอยจบบ้านได้เลย ก็มีประมาณนี้นะครับสำหรับแนวทางการเล่นคีร่าสเต็ปการเล่นแล้วก็การเดินเกมในคลิปนี้นะครับถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับแล้วก็มาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปส่วนคลิปนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ